คลิปนี้จะมาสอนวิธีหาจุดไฟรั่วแบบง่ายๆ จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ โดยตู้ไฟที่เรามาทดสอบกันนะครับ เขาจะติดกันดูดชนิดที่เป็น RCCB ซึ่งตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวตัดไฟรั่ว ถ้าทดสอบการทำงานเนี่ย อย่างเช่นถ้าผมใช้ตัว Socket Tester นะครับ กดจำลองไฟรั่วมา ตัวเบรกเกอร์ที่เป็น RCCB ตัวเนี้ยก็จะทิปตัดลง แต่ในชีวิตจริงเวลามีไฟรั่วเนี่ย เนื่องจากตัว RCCB ถูกดีไซน์มาให้คุมตัวโหลดแถวล่างนี้ทั้งหมด เราก็จะไม่รู้เลยว่าจุดที่มันเกิดไฟรั่วทำให้ FV ตัดเนี่ยมันเกิดจากจุดไหน เดี๋ยวอันเนี้ยเราจะไปจำลองให้ดูครับว่าเราจะ test ได้ยังไง ก็อันนี้เราจะมาจำลองไฟรั่วแบบง่ายๆ เบื้องต้นอันเนี้ยเราเสียบปลั๊กอยู่ อันนี้มีไฟอยู่นะครับ เราก็จะจุ่มปลั๊กลงน้ำ เสียงเบรกเกอร์ตัดแล้ว ตัวสายไฟเนี่ยก็จะไม่มีไฟแล้ว เดี๋ยวไปดูที่หน้าตู้กันครับ ที่หน้าตู้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัว RCCB ของเราเนี่ยมันตัดลงมา ตอนเนี้ยเราทิ้งสายไฟไว้อยู่ เราจะเอาตัว RCCB ขึ้นเนี่ย จะเห็นว่าเขาทิปตัดลงมาใหม่ เพราะยังมีไฟรั่วอยู่ เวลาเราจะเช็คเราก็เอาเบรกเกอร์ทั้งหมดนะครับที่อยู่ในแถวล่างที่ RCCB คุมเนี่ย ลงให้หมดก่อน คราวนี้เนี่ยเราจะสามารถเอาตัว RCCB ขึ้นได้แล้ว เพราะมันไม่มีไฟรั่ว จากนั้นเนี่ยค่อยทำการเปิดไล่ circuit ไปทีละตัว แล้วดูว่าตัวไหนที่เราเปิดแล้วเนี่ยเบรกเกอร์มันทิปลงมา แปลว่าตัวนั้นแหละครับที่เป็นจุดที่ไฟรั่วนั่นเองครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ